ยังมีเพชรแดงให้ไอโล่ปะ
ไม่มีมันขาดเพชรแดงเท่าไหร่
เม็ดเลย ไอ้ใหม่ไอ้ใหม่มีเพชรแดงป่ะไหม ไหมอยู่ไหม
แม่ง
แต่โทมัสมานี่หนึ่ง
อ่ารับเลยไม่ไม่น่าแพงปะ
ตอนนี้น่าจะถูก
แพงแพงแพงแสนสอง
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอองั้นเดี๋ยวกูไปฟาร์มเหมืองมาให้นะเม็ดแสนสองอ่ะ
แพงตอนนี้แพงอยู่
เพชรแดงมีละแสนเลยเหรอ
แสนหนึ่งแสนสอง
ไอ้ละ
ไอ้เคียเทโอค่อยเอาแล้วกัน มันมาอย่างว่ามันไปไหนไว้ก้าววันเนี้ย
กูไม่รู้
มีเพชรแดงขายไหมครับพี่ชัก พี่ชักครับ มีเพชรแดงขายไหมไอโลมันจะขึ้นอีโว
ดูให้นะน้อง
เปเปอร์
เติมมาเท่าไหร่เปอร์
ต้องให้ผมยืนรออะไรเอ่ย
ขายอยู่สิบเอ็ด
คืออันนี้มาครบยังเนี่ย
ตามคนไม่ได้เลยครับ
ซูชิมาแล้ว มายัง
แมวบนหัวแมวบนหัวคืออะไร
เซฮายอ่ะไอเซฮายอ่ะ
คนที่ชื่อเซฮายนั่นแหละครับที่พูดอะว่าแก๊งกากอะครับ
เซฮายกำลังมาครับ กำลังเข้า
ผมไม่รู้นะว่าคุยกับเพื่อนหรือคุยในวอลแต่ตอนที่เขาพูดแก๊งกากเขาวิ่งมาหาพวกผมไง อันนี้ผมไม่ไม่ไม่ค่อยพอใจครับ
ลูกี้
เพราะว่าก็เว้นไว้ให้หลายรอบแล้ว ตั้งแต่เล่นอะไรก็เจอแก๊งคุณคุณก็เล้าไม่หยุดเลยครับ airdrop ก็ทีนึงละแต่ airdrop มันกิจกรรมผมซื้อไม่ได้ผมก็เลือกที่จะไม่เรียก เหมือนติดกับแก๊งผมมากครับ ผมก็ไม่พอใจอ่ะ
ไม่พอใจก็เปิดครับ
หิวข้าวอ่ะคนดู
อีกอย่างก็โค้ชเรียกไปตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วก็ไม่มาครับ วันนี้กว่าจะมาได้ก็โคตรช้าเลยครับ
ใครเขาขออุ้มคุณ อุ้ยโอ้โหบิ๊กโจ๊กเอ้ยบิ๊กโจ๊กครับบิ๊กโจ๊กโอ้ ใส่ตัวเด็กยังดูดีกว่าบิ๊กโอ้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ลูกี้กับกับม่วง
คีราครับไม่ใช่นายไม่ใช่นาย
แต่ตรงๆมันก็ไม่น่าใช่ปัญหาครับคุณก็มีสิบห้านี่ สล็อตก็ไล่เลี่ยกันนะครับ อีกอย่างแก๊งคุณก็อยู่มาอยู่มาก่อนแล้วอ่ะคุณกลัวอะไรแก๊งใหม่อ่ะที่ยังไม่ถึงเดือนเลยสามอาทิตย์เองอ่ะ ถามงี้ดีกว่า
เจนัชชามาแล้วใช่ปะ
ได้ได้ยินได้ยินไหมครับซาโตริ
ครับฟังอยู่ครับ
ต้องต้องถามนี้ครับคุณกลัวอะไรแก๊งใหม่หรือเปล่าสามอาทิตย์เองนะ
อะไรนะครับ
เฮ้ยมันจะโนบอเพื่ออะไรเดี๋ยวกูฟังเขาพูดอยู่เฮ้ย
คุยอะไรกันอะฟังด้วยสิ
ผมเหลือเงินเท่าไหร่นะคุณดู รักสามเต้า
พี่ให้เขา
เขาเห็นผมเป็นนายหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่ติดต่อเลยนะ
ไอ้เฮียเกลไม่ได้เฮีย
คุณมันมันนานแล้วนะครับนี่เขาขี่อะไรมาจักรยานเหรอ
แบ็คแบ็ค
ครับพี่
แบ็คคนนี้เดียวคนนี้
ใช่ใช่
ชาวซัมเมอร์
ไม่ต้องถามนะว่ามีอะไรเพราะไม่รู้เหมือนกัน
เหลือหนึ่งคนครับพี่
อันนี้คือรอพี่ปะใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
คนนี้ปะ
เจ้าตัวก็อยู่นี่แล้วนี่
คนไหนครับขึ้นเสียงคนไหนขึ้นขึ้นเสียงจำจำ
คุณหรือเปล่าที่คุยที่คุยกับผม
ฮัลโหลครับพี่รับ skin ไม้ราคา สามเอ็ม ครับ
แล้วเปลี่ยนสีผมทำไม
อย่างเลื้อนไอ้เฮีย
ว่าไงเหรอคะ
เมื่อคืนขึ้นเสียงทำไมครับคุยดีๆครับ
ขึ้นเสียงอะไรคะไม่ได้ขึ้นเสียงนะก็พูดแบบนี้นะ
มันไม่ใช่โทนนี้เดี๋ยวครับ
ก็โทนนี้นะคะ
ก็มันไม่ใช่โทนนี้ครับที่ผมฟังอ่ะ
ผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ
เอาไปเลยขนมหนึ่งห่อมา
ถ้ามันโทนนี้ผมผมจะเรียกทำไม
ระหว่างนั่ง
แล้วคนที่ชื่อเซฮายมาหรือยังครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยครับนี่ครับชุดดำครับ
ไม่ใช่สิไม่ใช่เราสิไม่ใช่เสียงแบบนี้
คนนี้แหละครับเซฮายคนนี้แหละ
นี่นี่ครับนี่ครับเซฮาย
ไม่ไม่ใช่เสียงนี้ครับเบอร์หนึ่งสองสี่สี่สามครับเบอร์ใคร
ตรงนี้แหละ
ครับ
เฮ้ยเบอร์ผมพี่เบอร์ผมเบอร์ผม
เรานี่แหละเนี่ย
ลูกใครบอกว่า
จำได้เปล่าเมื่อวานเราพูดว่าอะไรกับพวกผม
พูดว่าอะไรครับพี่ผม
ผมไม่รู้ว่าเราคุยกับเพื่อนหรือคุยกับใครนะครับตรงตู้ครับวิ่งมาบอกผมแก๊งกากแล้วตรงนั้นมันมีแค่ผมแก๊งเดียว
ไม่พี่ไม่ไม่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
มันจะไม่ได้พูดได้ไงครับมัน
ผมไม่ไม่
มันมีครับมันมีมันมีหลักฐานครับ
ครับ แล้วขอหลักขอดูหลักฐานได้ไหมครับพี่
ทำไมผมต้องให้ดูตรงนี้อ่ะถ้าให้ดูก็ไม่ไม่ขึ้นสภาดีกว่าครับเอางี้ดีกว่า
โอ้ผมไม่ได้ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
แล้วถ้าไปยื่นสภาแล้วมันได้ครับ
นะครับ
ถ้าไปยื่นสภาแล้วมันมีอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้ครับแต่ผมพูดเลยครับ ผมไม่ได้
จะไม่รู้ได้ไงก็ตัวคุณเป็นคนพูดก็ผมบอกนี่ไงว่าว่าถ้าไปยื่นอะไร
นะครับ
มีคันเดียวยังไม่
มึงก็คุยกันเองซะไปคุยกันเองซะ
โอเค
ได้พูดไหมครับสรุปเมื่อวาน
ตีกันไปเลยพี่ถ้างั้นน่ะ จบจบเลย
ไม่ไหนเมื่อกี้ใครนะ เสียงเด็กอ่ะ
ผมครับผมผม
ใช่แล้วเองได้พูดไหม
อันกันไปเลย
ไม่ได้พูดครับพี่ไม่ได้พูดครับ
ไม่ได้แล้วเองไม่ได้พูดแล้วมันได้ยินได้ไง
ตดกลางวง
ไม่ได้พูดจริงๆพี่
จะเท่ตดกลางวง
เฮ้ยน้องพี่อยู่กันเต็ม
พี่อยู่เต็มไหมน้อง
ไม่ผมไม่ได้พูดจริง
มึงนึกดีมึงนึกดี
เออมันจะบอกคนในแก๊งที่โกหกเหรอ
คนเยอะเออประชาชน
ไม่ได้ผมไม่ได้พูดจริงๆครับ
แล้วถึงเองจะบอกเองพูดในวอ
อันนี้คือ
ไม่ได้ยินหรอวะ
คนไทยแท้
ผมยังไม่ได้พูดเลยพี่
ฟินฟินฟิน
พี่มันจะมีได้ไง
มันมันจะมีได้ไง
ได้ไหมครับ
ไม่งั้นมันก็ไม่มีเรื่องหรอก
ตีไปเลยพี่ขึ้นสภาไปเลย
เดี๋ยวมานี่
จริงครับ
ตีกันไปเลย
แก๊งอะไรพูด
ตีกันจบจบไป
ว่า ไม่รู้
งั้นไปเจอที่สภาก็ได้ครับ
เฮ้ย
ก็คือจะเล่นถูกไหมครับ
ผมอยากดูหลักฐานนะพี่
อืม
งัดหลักฐานไปเลย
ได้ดิ
ไอ้โทรส่งส่งมาในเบอร์คน
ขึ้นสภาดูหลักฐานเลยครับ
ไปงั้นไปสภาเลยก็ได้
ครับแล้วถ้า
เอาเลยครับ
แล้วถ้ามันมีอ่ะผมได้อะไร
มีมีก็ตีครับ มีก็ตีครับคิดอะไรเยอะ มีแล้วก็ตีครับตีแล้วก็จบไป
ถ้าถ้ามันมีอะผมได้อะไรอ่ะ
ได้ตีครับ
เอฟ ซี
ไอ้เหี้ยเรื่องมึนชิบหาย
ส่งมาในเบอร์กูดิ
ไปเลยครับสภาเลยครับเข้าสภาเลย
รถบินไม่มีรถบินมันนั่งกันก็ไป
สภาใช่ไหม
สภาใช่ไหม
ครับไปสภาเลยครับไปสภาเลย
หลบน้องพี่จะนั่งคันนี้
พี่ครับอย่าเลี้ยวนะครับอย่าชนนะครับ
รถใครวะ
เอาแล้วกลัว
เจอเมืองไทยอ่ะ
อ๋ออยู่นี่
น็อตพี่น็อตพี่น็อต